สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการเจาะลึกรถมือสองอีกครั้งนะครับ เราห่างหายกันไปนาน จริงๆผมขยันทำคลิปขายเหลือเกินนะ แต่ว่าคลิปให้ความรู้เนี่ยยังมีไม่เยอะ วันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเรามาทบทวนนะเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะให้กับคุณลูกค้าด้วยดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่ามิจฉาชีพก็เยอะนะในการซื้อขายรถมือสองเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกเขาเรียกว่าผู้ประกอบการที่ดีนะที่จะจำหน่ายรถยนต์ที่ถูกต้องให้กับลูกค้าเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ลูกค้าก็อาจจะไม่มีความรู้อยู่แล้วด้วยฉะนั้นการเลือกซื้อคนที่จะขายรถที่ดี แล้วก็เป็น dealer ที่ดีเนี่ยให้กับลูกค้าเนี่ยผมถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการทำธุรกิจมือสองนะครับ อย่าง Exclusive Motor ของเราเนี่ยเราทำธุรกิจมาปีนี้เข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็เรียกว่าอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตแหละนะครับทำงานการค้าขายด้วยมีจริยธรรมที่ดี เราถึงได้มีคู่ค้านะที่เป็นธนาคารชั้นนำเนี่ยทำธุรกรรมร่วมกับเราตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารที่ผมเอ่ยชื่อได้เลยนะกรุงศรีอยุธยา ที ที บี นะครับทหารไทยธนชาติเอ่อ เอส ซี บี นะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะหรือแม้กระทั่งพวกธนาคารต่างๆนะ ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยเราก็เป็นคู่ค้าเราด้วยนะครับธนาคารอย่างเกียรตินาคินภัทรนี่เช่นกันหมดเรามีครบทุกธนาคารเลยนะรวมถึง non bank เนี่ยเราก็มีจัดกับ Toyota Leasing เนี่ยนะเราเป็น dealer ที่ได้รับการยอมรับมากนะครับเพราะฉะนั้น Toyota Leasing เนี่ยแม้ทั้ง Toyota Leasing เนี่ยปกติเขาจะจัด Finance กับทาง dealer Toyota เท่านั้นเราก็จัดกับเขาได้ด้วยนะ non bank มีเยอะเลยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าถ้าสนใจอยากจะซื้อรถผมแนะนำต้องซื้อรถกับ dealer ที่มีคุณภาพเท่านั้นนะครับนั้นเราก็จะมีคู่ค้าเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะเราเครดิตดีพูดอย่างนี้นะครับเอาละวันนี้เนี่ยหัวข้อที่จะมาคุยกันนะเกี่ยวกับรถมือสองวันนี้ผมนั่งอยู่ในรถอะไรรู้ปะนี่ให้ดูให้ดูโลโก้ก่อน Ford ตัวนี้ Ranger ใหม่นะข้างในสวยชิบเป่งเลยเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยอ่าอยู่นี่นี่ให้ดูเลยอย่างเท่นะรถคันนี้อย่างเท่ดูจอเนี่ยเบิ่มเลยนี่คือรถใช้แล้วนะถ้าดูอย่างเงี้ยดูเหมือนเอ้ยรถใหม่เปล่าไม่ใช่ผมขายเฉพาะรถเก่าเท่านั้นนี่คือรถใช้แล้วนะครับรถเป็นรถ Ford Ranger ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะสวยมากเป็น Wildtrak ด้วยนะครับตัวเนี้ยปี สองพันยี่สิบสอง จด สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะรถใหม่มากมาดูเลขไมล์ให้ดูเลย แปดพันสองร้อย กิโลเอ้ยน้อยไหมน้อยนะครับคือรถสวยๆที่เนี่ยมีเยอะจะบอกคุณลูกค้าใครหาโดยเฉพาะกระบะสี่ประตูนะผมมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยใครหาอยู่รีบเข้ามาดูกันนะครับรถสวยๆแบบนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับวันนี้เราจะให้ดูวันนี้เอาคันนี้มาเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าคันนี้จริงๆก็สวยสดมากนะแล้วรถสวยๆสดๆอย่างเงี้ยมีเยอะนะที่โชว์รูมเราใครหา รถประเภทนี้ก็ต้องดูให้ดีให้ดีเหมือนกันเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย ให้ดูป้ายราคาเนี่ยอันแรกเลยต้องดูป้ายราคานะทุกคัน dealer ที่มีมาตรฐานเขาต้องมีป้ายราคาแบบนี้เราอยู่ในสมาคมรถผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วด้วยนะครับอันนี้เป็นป้ายการันตีเลยเราอยู่ในสมาคมเป็นสมาชิกสมาคมอยู่แล้วด้วยนะครับนั้นดูจากโลโก้นี้ได้นะครับว่าเออมีโลโก้นี้เปล่าเนี่ยสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนั้นเนี่ยเราดูกันเลยนะครับเนี่ย ราคารถ ผมตั้ง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ออกห้างล้านสองนะ โอ้โหแต่วันเนี้ยรถประมาณปีเศษๆ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเห็นปะก็ประหยัดไปเยอะนะครับแล้วรถวิ่ง แปดพัน กว่าโลแค่นั้นเอง ถ้าเราดูแบบนี้คุณจะลงทุนซื้อรถคันละ เก้าแสน บาท ก็ต้องดูให้ดีนะว่ารถเนี่ยมัน เชื่อถือได้หรือเปล่านะวันนี้เราอยากให้ดูเลยว่าเวลาจะดูอะว่ารถคันไหนน่าเชื่อถือแค่ไหน เราควรต้องดูอะไรบ้างวันนี้เลยอยากจะให้คุณลูกค้าดูจากเล่มจริงนะเวลาจะพิจารณาซื้อรถขอดูเล่มหรือขอดูสำเนาเล่มได้ทั้งนั้นนะครับแต่วันนี้จะบอกทริคว่าเวลาคุณลูกค้าจะเลือกซื้อรถให้ดูหน้าอะไรบ้าง หน้าสำเนาเล่มหรือหน้าเล่มเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยผมบอกให้เลยจริงๆเราก็มีทั้งสำเนาเล่มสำเนาเล่มเนี่ย จะติดไว้อยู่ในรถอยู่แล้วนะให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะแต่ว่าอันนี้เราเบิกเล่มจริงมาด้วยนะให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับว่าเล่มจริงเนี่ยเราเก็บไว้ในเซฟแหละพูดง่ายๆนะแต่ว่าเล่มจริงเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเล่มที่เรียกว่าเราได้มาแล้วเรียบร้อยโอนเป็นชื่อบริษัทผมเน้นหลักๆคือต้องโอนเป็นชื่อบริษัทผมเองให้เรียบร้อยนะครับ เล่มจริงตัวนี้เนี่ยก็จะบอกทะเบียนนะก่อนอื่นผมอยากให้ดูว่าทะเบียนตรงกันไหมอันนี้เราไปดูกัน เนี่ยสามขอไข่รอจุฬาหกหนึ่งสามหกนะตัวนี้เราอาจจะปิดป้ายทะเบียนอยู่แต่เราสามารถดูได้ ตรงกันนะครับ เนี่ยให้ดูเลยนะเป็นรถคันเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเล่มคันนี้คือเล่มของ Ford Ranger คันนี้แหละนะครับ เราให้ดูกันว่ารายละเอียดของรถเนี่ยมันมีอะไรกันยังไงบ้างเนี่ยผมจะให้ดูนะครับหลักๆเลยเวลาคุณลูกค้าดูให้ดู ตรงกันเนาะสำเนาตรงกันทะเบียนตัวนี้เป็นทะเบียนที่จดในทะเบียนของจังหวัดกรุงเทพมหานครเลยแสดงว่ารถคันนี้เป็นรถกรุงเทพเลยนะครับไม่ได้เป็นรถต่างจังหวัด งั้นคุณลูกค้าเวลาดูก็จะรู้แล้วอ๋อคันนี้ดั้งเดิมเป็นรถกรุงเทพจริงบางคันอาจจะมีรถต่างจังหวัดแล้วก็โอนมาเป็นกรุงเทพนะเวลาลูกค้า dealer ที่เป็นกรุงเทพเขาซื้อเขาก็ซื้อแล้วก็ต้องโอนมาเข้าจังหวัดกรุงเทพมหานครนั้นตรงนี้ อันนี้บอกแต่ต้นเลยว่าเป็นรถกรุงเทพมหานครนะนั้นเราจะเห็นเลยว่าอ๋อเป็นรถกรุงเทพแต่ต้นเลยนะแสดงว่าใช้งานไม่เจอน้ำเค็มนะไม่เจออะไรเนี่ยเราดูจากตรงนี้เลยนะเป็นรถกรุงเทพและอย่างวิ่งแค่ แปดพัน โลวิ่งน้อยมากนะครับ รถคันนี้เนี่ยเนี่ยให้ดูนะครับตามนี้เลย วันจดทะเบียนกับปีจดทะเบียนให้ดูนะครับ อย่างนี้ผมให้ดูนะปีจดทะเบียนเนี่ยจะเป็นปีที่เขาผลิต ส่วนวันจดทะเบียนเนี่ยคือวันที่เขาไปจดทะเบียนได้เล่มนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาดูปีจริง ธนาคารไฟแนนซ์ต่างๆเขาจะดูที่ตรงนี้ ดูที่ปีผลิตนั้นปีผลิตตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ก็น่าจะผลิตปลายปีแหละเพราะเขาจดต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะปี หกหก นะครับพศเนี่ยจะเป็นปีปีจดนะครับนั้นเนี่ยตัวนี้จดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปี สองพันยี่สิบสาม นะตัวนี้ชัดเจนหมดนะครับแล้วก็สเปคต่างๆนี่ก็จะดูได้ตามนี้นะฮะเลขตัวถังรถต้องตรงกันนะอันนี้ง่ายๆตัวนี้ต้องดูเลขตัวถังรถนะครับซึ่งตัวนี้เลขตัวถังก็จะมีอยู่นะครับสามารถดูได้เทียบกันเวลาโอนก็จะดูตรงนี้โอนได้ไหมเนี่ยเลขตัวถังตรงกันไหมนะ ตัวนี้เลขเครื่องยนต์ถ้ามีการเปลี่ยนเลขเครื่องยนต์มาเขาต้องมีการแจ้งนะครับในหน้าถัดไปนะด้านหลังเนี่ยแต่ตัวนี้เลขเครื่องยนต์เดิมหมดเลยนะครับ รวมถึง ตัวนี้จะบอกเรื่องของเครื่องยนต์เขานะครับเป็นดีเซลนะยี่ห้อ Ford ดีเซลนะ สองพัน เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี ก็คือ สองพัน ซีซี นะฮะสี่สูบตัวนี้ตัวท็อปสองร้อยสิบแรงม้าเลยนะครับ แล้วตัวนี้จะบอกเลยนะสองเพลา สี่ล้อยางสี่เส้นในบอกรายละเอียดน้ำหนักรถบอกหมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นบอก รายละเอียดของรถนะฮะส่วนหน้าห้าด้านล่างเนี่ยก็จะบอกถึงเจ้าของรถ นะจะมีของชื่อที่ว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์ แล้วก็ผู้ครอบครองนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยจะเป็น โดยรวมเนี่ยถ้าซื้อกันผ่านเช่าซื้อนะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์เนี่ยผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็คือคนที่เป็นเจ้าของจริง ก็จะต้องเป็นธนาคารแหละนะเพราะเขาเป็นเจ้าของทรัพย์นะฮะส่วนผู้ครอบครองคือผู้ที่เช่าซื้อ ผู้ที่เช่าซื้อรถยนต์นาย A นาย B นาย C ที่ไปทำธุรกรรมเช่าซื้อกับธนาคารนั้นๆก็จะเป็นผู้ครอบครองอยู่ตรงนี้แต่เจ้าของทรัพย์ให้ดูที่ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะผู้ถือกรรมสิทธิ์คือธนาคารนะครับนั้นไอ้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยที่ผมจะบอกลูกค้าว่าเราจะเห็นในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะในพวก Marketplace บอกว่าขายรถ ขายแค่ตัวรถเฉยๆโอนไม่ได้อันนี้อันตรายนะครับอย่าซื้อเด็ดขาดจะเห็นว่าราคาถูกเป็นพิเศษแต่คุณซื้อแล้วโอนไม่ได้คุณถือว่าซื้อของโจรด้วยนะผมจะบอกงี้ไอ้เรื่องนี้ข้อข้อหาใหญ่เลย นั้นไม่ใช่แค่คนที่เอามาขายคุณจะโดนมีความผิดเพราะเขาไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ธนาคารยังเป็นเจ้าของทรัพย์อยู่ นะแต่เขาเอารถมาขายคุณโดยที่ไม่มีเล่มมาให้อย่างเงี้ย คุณก็ติดปัญหาคือจะโดนข้อหาซื้อของโจรด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนะครับอันเนี้ยผมถึงบอกว่าซื้อรถกับ dealer ปลอดภัยที่สุดถามว่าปลอดภัยตรงไหนให้มาดูหน้าต่อไปตรงนี้นะครับ นี่ ผมให้ดูเลย ตัวนี้ จะเป็นรายละเอียดรถเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับหน้าแรกนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยพอตัวนี้เนี่ยอย่างเช่น Exclusive Motor เนี่ยผมซื้อมาผมซื้อรถคันนี้จากไหนจากการประมูลมานะรถคันนี้พูดตรงๆก็คือรถโดนยึดนั่นแหละ ลูกค้าออกรถไปแล้วไม่ผ่อนธนาคารที่เป็นเจ้าของทรัพย์เขาก็เอาเข้าประมูลแล้วผมก็ซื้อประมูลมานะครับประมูลมาแล้วเรียบร้อยเนี่ย ที่ถูกต้องคือควรจะต้องโอนเข้าชื่อบริษัทให้เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะโอนเข้าชื่อบริษัท The Exclusive Motor ของเรานะครับให้ชัดเจนเลยนั้นลูกค้าเนี่ยการันตีได้เลยว่าลูกค้าหมดกังวลว่ารถมันโอนมาได้แน่นอน นะถ้าโอนไม่ได้มันโอนเข้าชื่อผมไม่ได้อันนี้โอนมาเรียบร้อยแล้วแสดงว่าโอนเข้าได้แน่นอนงั้นลูกค้าจะซื้อต่อจากผมไปไม่ต้องกังวลอันนี้โอนได้แน่นอนโอนเข้าชื่อลูกค้าได้ต่อแน่นอนนะครับอันนี้จะชัดเจนเลยนะอันนี้คือผมเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะผู้ถือกรรมสิทธิ์เพราะฉะนั้นผมซื้อสดมาเพราะฉะนั้นผมก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถคันนี้เรียบร้อยอันนี้ก็จะบ่งบอกตามนี้นะครับอันนี้ชัดเจนอันนี้เวลาดูให้ดูแบบนี้เลยนะว่าถูกต้องชัดเจนไหมถ้าถูกต้องชัดเจนซื้อได้ แต่ยังไม่หมดนะหน้าที่ควรจะต้องดูคือหน้าที่สิบแปดครับเนี่ยผมอยากให้คุณลูกค้าย้ายไปดูหน้าสิบแปด นี่ หน้านี้คือหน้าที่เรียกว่าหน้าสิบแปด หน้าสิบแปดเนี่ยจะบอกรายละเอียดของรถคันนี้ ประวัติว่าเขาไปโอนอะไรมายังไงกันบ้างเช่นรถคันนี้เนี่ย วันที่นี่ผมที่ผมซื้อมานะครับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี่นะครับ เขาก็จะโอนกรรมสิทธิ์จาก ธนาคารที่เป็นเจ้าของทรัพย์เดิม ที่เขาบอกว่าเป็นรถยึดบอกเลิกสัญญานะจะระบุเลยว่าเป็นรถยึดบอกเลิกสัญญาแสดงว่ารถคันนี้ลูกค้าไม่ผ่อน ธนาคารยึดมาแล้ว แจ้งในเขตอะไรเขาจะระบุกันหมดเลยนะอย่างนี้แจ้งในเขตจตุจักรกรุงเทพแสดงรถใช้ในกรุงเทพอันเนี้ย บอกรายละเอียดหมดอันนี้ไปดูด้วยนะบางคันเนี่ยเขาหน้าสิบแปดนี่จะบอกเลยว่าเช่นสมมุติรถ ทำการเปลี่ยนสีมา เขาก็จะระบุไว้ในนี้ด้วย นะเปลี่ยนสีตอนนี้ธนาคารอะไรธนาคารไม่จัดให้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะขายต่ออีกทีหนึ่งคุณต้องปวดหัวแน่นอนนะราคามันจะลงหนักนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเห็นอยู่รายละเอียดเขาจะบอกหมดเลยนะครับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างที่ผมบอกเปลี่ยนเครื่องยนต์มาไหมเปลี่ยนสีมาไหมเปลี่ยนอะไรมาบ้างเขาจะต้องระบุลงในหน้าสิบแปดเนี่ยแต่รถคันนี้ไม่มีระบุอะไรเลย โปร่งใส รถใสจริงครับรถคันนี้จะบอกเลยรถคันนี้สดมากนะไม่มีอะไรรายละเอียดอื่นเลยแต่ถ้ามีรายละเอียดอะไรเนี่ยเขาขนส่งต้องระบุไว้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้า ดูหน้าสิบแปดด้วยดีๆนะครับ ถัดไปคือหน้าสิบหกที่ควรจะต้องดูหน้าสิบหกก็คือหน้าที่จะให้ดูว่ารถคันนี้ ประวัติการต่อภาษีเป็นยังไงนะอันนี้เช่นนี่ตัวนี้นะรถต่อภาษีครั้งแรกปีหกหกต่อถึงกุมภาหกเจ็ดอันนี้เสียภาษีเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ลดภาษีถึงกุมภาหกเจ็ดต่อเรียบร้อยแล้วหมดนะครับอันนี้ผมซื้อมารอบที่สองผมก็ต้องไปซื้อแล้วก็ไปเหมือนก็ต่อภาษีให้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องกังวลละอันนี้รถไม่มีปัญหาเรื่อง การขาดต่อภาษีถามว่าการขาดต่อภาษีสำคัญยังไงสำคัญมากนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าคุณลูกค้าเนี่ยซื้อรถที่ขาดต่อภาษีเกินสามปีขึ้นไป ปัญหาคือขนส่งจะบังคับให้คุณลูกค้าเนี่ยต้องจดทะเบียนใหม่หมดเลยแสดงว่าทะเบียนตัวเนี้ย ทะเบียนเดิมตัวเนี้ยเงี้ยต้องโดน cancel แล้วต้องไปจดใหม่เสียค่าจดใหม่ด้วยและที่สำคัญนะเวลาจดใหม่เนี่ยแม่ บริษัทไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยเขาให้ ราคาไม่ดีเลย นะเขาก็จะมองว่ารถคันนี้มันมีปัญหาหรือเปล่าทำไมต้องมานั่งจดใหม่ทำไมไม่ต่อภาษี นะไปอยู่ในอู่นานเกินไปหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เขาก็จะมีความกังวลเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กระทบถึงราคาขายต่อเช่นกันฉะนั้นคุณลูกค้าเวลาจะซื้อรถจริงๆให้ดูประวัติชัดเจนนะผมเน้นหลักๆก็คือหน้าสี่หน้าห้านะดูประวัติชัดเจนเขาก่อนแล้วก็ไล่ดูประวัติเขาหน้าหกหน้าเจ็ดไล่ไป สมมุติหลายมือมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆอย่างรถคันนี้แค่มือเดียวเนี่ยมันก็เห็นมีไม่กี่หน้านะครับแล้วก็กลับไปดูที่หน้าสิบแปดเพื่อดูประวัติของเขานะครับว่าประวัติเขาตัวนี้มีเรื่องการ เปลี่ยนการย้าย อะไรบ้าง นะมันจะบอกระบุในนี้หมดเลยนะเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องหรือย้ายจากจังหวัดนั้นมาจังหวัดนี้จะจะบอกหมดเลยอันนี้ให้ดูด้วยนะแล้วก็ถามคนผู้จัดจำหน่ายได้นะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องเสียภาษีอันนี้สำคัญมากนะก็ดูด้วยก่อนว่ารถคันนี้มีการ ขาดต่อภาษีหรือเปล่านะอันนี้เพื่อจะ ความสบายใจของทั้งสองฝ่ายนะครับเวลาซื้อขายรถกันอันนี้เป็นทิปเล็กๆนะครับที่ผมบอกว่าถ้าจะดูคู่มือจดทะเบียน ในกรณีที่ผู้ประกอบการเขามีก็ขอดูก็ได้นะไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับในกรณีผู้ประกอบการบางคนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่มีก็อย่าไปกังวลนะอย่าไม่ต้องไปกลัวเพราะบางทีเนี่ยเขามีสำเนาอยู่แล้วแต่ว่าเขาอาจจะทำเรื่องปิดไฟแนนซ์อยู่ทำให้กระบวนการการรับเล่มของเขาเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ นะช่วงระหว่างรอเนี่ยไม่เป็นไรคุณลูกค้าก็ถามดูอ่าแล้วเดี๋ยวถ้าเบื่อวันที่โอนจริงก็ขอดูเล่มให้เรียบร้อยนะหรือปกติถ้าไฟแนนซ์เขารับจัด ก็แสดงว่าเล่มเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะไฟแนนซ์เขารับจัดจาก dealer นั้นๆนั้นดู dealer เป็นหลักนะครับเวลาจะซื้อขายรถเนี่ยผมบอกให้ก่อนเลยตัวรถในเล่มสำคัญแล้วก็ dealer คุณภาพที่ซื้อรถคุณภาพมีอยู่ให้เยอะนะครับสำคัญ อยากให้ดูป้ายสัญลักษณ์นี้นะครับ ถ้ามีโลโก้สมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วคุณมั่นใจได้แล้วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปคุยเขาได้เลยนะครับเราก็ถือว่าเป็นสมาคมที่ทำเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ย ยกระดับขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับคู่ค้ารวมถึงลูกค้าทุกท่านด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าเข้ามาซื้อได้เลยนะครับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยสคบยืนยันนะทำงานร่วมกับสมาคมนี้มาตลอดนะครับหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น สบายใจได้ซื้อขายสบายใจอันนี้สำคัญที่สุดนะครับเอาละครับวันนี้คงได้ข้อคิดเด็ดบางประการนะครับสำหรับในการเลือกดูรถสวยอย่างเดียวไม่พอนะประวัติเนี่ยสำคัญมาก มาดูประวัติด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็คิดว่าคงได้ เคล็ดลับ น้อยๆเล็กๆนะครับในการที่จะเลือกดูรถนะครับกับรายการเจาะลึกรถมือสองของเราเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆฝากติดตามกันด้วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านติดตามครับสวัสดีครับ
Premium Beat dot com.